เนาะ อ่ะเดี๋ยวเราเอาแสงมาใส่มันก่อน จะมีแสงตัวนี้ดึงมาเลย เปลี่ยน blend mode เป็น screen นะคะนี่เลยแล้วก็ย่อ นะคะ นี่เหมือนแบบว่าหิ่งห้อยล้อมต้นสีชมพูนี้ไว้นะคะนอกโลกนะคะอะไรประมาณนั้น layer 3นี้นะคะเดี๋ยวเราไปที่ Image Adjustment Curve เลยนะคะเดี๋ยวเรามาดึง Curve ให้มันดู แบบไอ้จุดตัวเนี้ยมันดูเคลียร์มากขึ้นนะคะ อ่ะประมาณนี้ก็ได้นะคะดึงตามผิงได้เลยนะคะจากนั้นกดโอเค แล้วก็คลิกที่ Mask แล้วก็ เลือกเครื่องมือ Brush Tool ข้างหลังเป็นสีขาวเนาะสีที่ต้องใช้คือสีดำ ปรับ opacity ขึ้นไปเลยค่ะ 73% ตัวนี้ก็ขึ้นไปสัก 82 ทีนี้มันเป็นสี่เหลี่ยมเกินไปไง เราก็ต้องมาลบค่ะ ไม่ให้มันเป็นสี่เหลี่ยมอะเราก็ต้องย่อขนาดบัตรกดบใบไม้นะคะแล้วเราก็ค่อยๆมาลบแต่ทีนี้ไอ้ตัวนี้มันลบเกินไป ผิง drop ให้มันลงไปอีกทำตามได้เลยนะคะ นี่มันจะได้แบบ ไม่เป็นดูเป็นสี่เหลี่ยมเกินไปนะคะนี่มันจะได้เหมือนแบบมาตอมอะไรเงี้ยนะคะ จากนั้นเราก็เอาแสงอีกตัวหนึ่งเข้ามาใส่นะคะ อีกตัวหนึ่งอ่ะตัวนี้ ดึงมาค่ะ ดึงเข้ามาใส่ดึงใส่ธรรมดาเลยนะคะ ส่วนตัวนี้กาทิ้ง แล้วก็ เดี๋ยวเราจะตัดนิดนึงใช้เครื่องมือ Lasso Tool นะคะ แล้วก็มาตัดแถวนี้ กด Shift Ctrl J คือการตัดแต่ถ้าใน Mac กด Shift Command J นะคะตัดเหมือนกันนั่นแหละอ่ะปิดตาไว้ก่อน ส่วนตรงนี้เราก็มาตัดอีกหน่อยนึง ประมาณนี้ลากขอบเลือก layer 4เนี่ยนะคะ Shift Command J หรือ Shift Control J มันก็คือการตัด แล้วก็อีกตัวหนึ่งนะเลือก layer 4นี่ตรงนี้ กด Shift Command J หรือ Shift Control J นะคะเท่านี้เองเสร็จเรียบร้อยทีนี้เราเปลี่ยน Blend Mode นะคะให้เป็น normal นะคะตรง normal blend mode ให้เป็น screen นะคะ แล้วเราก็ย่อแล้วเราก็ไปวางแถวนี้เห็นไหมคะ ทีนี้เจ้าตัวนี้ก็เหมือนกันย่อนะคะแล้วก็ไปวาง ติ๊กถูกเปลี่ยนเป็นสกรีนให้เรียบร้อยนะคะ จากนั้นที่เหลือ2ตัวที่เหลือย่อเหมือนกัน ไปวางมันไม่เนียนช่างมันใส่ไปก่อนเดี๋ยวมีวิธีทำให้เนียน ตัวนี้ก็เหมือนกันย่อแล้วก็ไปวางเห็นไหมคะ แต่มันไม่เนียนไม่เป็นไรนะคะเดี๋ยวผิงสอน ติ๊กถูกไปนะคะแล้วก็เปลี่ยนเป็นสกรีน ตัวนี้ก็เหมือนกัน สกรีน ทีนี้วิธีทำให้มันเนียนก็ง่ายอีกนั่นแหละนะคะ ไปที่เลือก layer นี้นะ จากนั้นก็ไปที่ Image Adjustment นะคะ ไปที่ Curve ค่ะ จากนั้นเราก็ดึงนี่แหละนะ ดึงให้มันเกือบสุดเลย แล้วเราก็เพิ่มแสงสว่างไปหน่อย เห็นไหม มันจะ drop ออกไป จากนั้นกดโอเค จากนั้นตัวนี้บ้าง ทำเหมือนเดิม ไปที่ Image Adjustment Curve แล้วเราก็ดึง เห็นไหมคะ ขอบมันจะหายไป เนี่ย เราก็ดึงเอาตามสว่างที่เราต้องการนะ กดโอเค ตัวที่เหลือทำเหมือนเดิม ไปที่ Image Adjustment แล้วก็ Curve จ้า เหมือนเดิม นะคะ ติ๊กถูก อันที่เหลือทำเหมือนกัน ติ๊กถูก เห็นไหมคะ มันก็จะค่อนข้างกลืนไปเลย ถ้าไหนไม่กลืนทำเหมือนเดิมนะ ถ้าไหนรู้สึกว่ามันไม่กลืน อันนี้มันกลืนไหมเนี่ย เดี๋ยวผิงคลิกด้านหลังแล้วก็เอาบัตรสีดำนี่แหละ ค่อยๆบัตรเอา มันก็จะได้กลืนๆไปนะคะ นี่เอง